มี Line OA แล้วนะครับ แต่ว่าไม่รู้จะตั้งค่ายังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทำทีละขั้นตอนนะครับ ก่อนอื่นแนะนำว่าให้ทำในคอมนะครับ เข้าไปที่ manager.line.biz ครับ เสร็จแล้วก็กดมาที่ตรงตั้งค่ามุมขวาบนตรงนี้นะครับ อย่างแรกเลยถ้าเราเป็นผู้ประกอบการนะครับ ขายของออนไลน์มีธุรกิจอะไรเนี่ยนะครับ ให้ดูตรงนี้นะครับ สถานะการรับรองนะครับ แนะนำว่าให้เป็นบัญชีรับรองจะดีที่สุดนะครับ โดยปกติเราสมัครไลน์เนี่ยนะครับ เราจะได้เป็นโล่สีเทานะครับ แต่ว่าถ้าเราเป็นบัญชีรับรองเนี่ย เราจะกลายเป็นโล่สีน้ำเงิน ซึ่งจะทำให้ถูกค้นหาเจอใน Line OA ครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าโล่สีน้ำเงินเนี่ยเราจะต้องเสียเงินนะครับ 888 บาทนะครับตลอดชีพ step ถัดมานะครับ ดูตรงนี้นะครับ มันเรียกว่า Premium ID ครับ ตรงนี้เนี่ยให้เราตั้งนะครับ ชื่อที่เป็นแบรนด์ของเรานะครับ หรือว่า keyword แบรนด์ของเรา ดีที่สุดเลยก็คือชื่อแบรนด์ของเรานะครับ อันนี้เนี่ยผมจะใช้คำว่า @sign แล้วก็เซียนเป็ดนะครับ คือตอนแรกเนี่ยมันจะให้มาครับ มันจะไม่สวย มันจะจำไม่ค่อยได้ครับ เราเลือกที่มันจำง่ายๆจะดีกว่านะครับ ตรงนี้เนี่ยเราเสียปีละ 444 บาทต่อปีนะครับ แนะนำว่าสมัครในคอมดีที่สุดครับ ซึ่งไอ้ Premium ID เนี่ยนะครับ เพื่อนๆจะจดหรือไม่จดก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครที่ทำจริงจังทำระยะยาวนะครับ ก็แนะนำว่าให้สร้างแบรนด์เอาไว้นะครับ แล้วก็ใช้ handle แบบเดียวกันเนี่ยทุกแพลตฟอร์ม ต่อไปให้ไปที่แถบหน้าหลักนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมาตรงคำว่าข้อความทักทายเพื่อนใหม่ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ เวลาที่เขา add Line OA เราเข้ามาเนี่ยนะครับ เราสามารถตั้งค่าได้นะครับ อย่างผมเนี่ยผมก็จะบอกว่าสวัสดีครับนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วผมก็จะใส่นะครับว่าอยากจะดูข้อมูลต่างๆนะครับ เข้าไปตรงนี้นะ มีสินค้าอะไรผมก็จะเอามาใส่นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะใส่ได้กล่องข้อความเนี่ยทั้งหมด 5 อันเลยทีเดียวนะครับ เราสามารถใส่ได้หลายอย่างนะครับ จะเป็นข้อความสติกเกอร์ รูปภาพ rich message เป็นวิดีโอนะครับ ได้หมดเลยครับ ถ้า add ไลน์ผมมาเนี่ยก็จะเจอตาม step นี้เลยครับ เห็นไหมครับ แบบนี้เนี่ยคน add ไลน์เรามา 24 ชั่วโมงนะครับ เราก็ขายของได้ตลอดเวลาครับ อันถัดไปที่อยากจะแนะนำให้ทำกันก็คือ Step Message ครับ อันนี้ผมก็มาเห็นว่ามันมีประโยชน์นะครับ ก็คือสมมุติว่าถ้าเขา add ไลน์เรามาเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ เราจะส่งโปรโมชั่นให้เขาเนี่ยนะครับ ตลอดระยะเวลานะครับ 1 ปีเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าเราเพิ่มเพื่อนปุ๊บนะครับ เราส่งข้อความตรงนี้นะครับ เราจะตั้งว่าอีก 30 วันนะครับ ส่งข้อความอันนี้นะครับทำแบบนี้ได้เรื่อยๆเลยครับ